ในทุกๆสินค้าที่เรานำเสนอ เรามีการคิดค้นและพัฒนาเองทุกขั้นตอน การสร้างสรรค์สินค้าแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงทางด้านการแพทย์แผนไทย ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์ที่แตกต่างมายาวนาน นอกจากนี้เรายังมุ่งเน้นที่จะนำเสนอสินค้าที่สะท้อนถึงคุณภาพและประโยชน์จริงๆ ที่สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ใช้งาน ด้วยเหตุผลนี้เราจึงคิดมุ่งเน้นที่จะพัฒนาสินค้าด้วยตัวเองค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังจากการริเริ่มผลิตสินค้าจากสมุนไพรไทย คือการยกระดับความรู้และการรับรู้ในมูลค่าของการแพทย์แผนไทย ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนาน ที่บางครั้งถูกมองข้ามและไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ผ่านสินค้าที่เราผลิตขึ้น จะเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญและประโยชน์ คุณภาพของการแพทย์แผนไทย และเราหวังว่าจะสามารถนำเสนอความเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แผนไทย ที่ซ่อนอยู่ในส่วนประกอบของแต่ละตัวยาสมุนไพรไปยังตลาดทั่วโลก ให้ได้รู้จักและยอมรับในความพิเศษของการแพทย์แผนไทยมากยิ่งขึ้น
มหัศจรรย์สมุนไพรไทย ชีวิตดีบอกต่อ สมุนไพรไทย เรื่องใกล้ตัวที่คุณไม่ควรพลาด หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือก ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย